ก็เจริญพรมายัง ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน วันสงกรานต์ปีนี้ เราได้พาพี่ๆน้องๆ พาลูกพาหลาน พาลูกศิษย์ ไปรดน้ำขอพร คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย รดน้ำครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ อาตมาอยากจะฝากและย้ำเตือนกับท่านทั้งหลายเอาไว้ว่า อย่ารดน้ำเฉพาะล้างมือข้างนอกเท่านั้น นำน้ำมารดนำน้ำมาล้าง ก็ให้ล้างสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่อยู่ในใจของเรา ไม่ว่าคนที่รด ทำหน้าที่รด หรือคนที่ถูกรด เราล้างมือคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย อาการของการล้างอาการของการรด ก็ให้ล้างสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ที่เกาะกัดกินจิตใจ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา อะไรที่ผิดพลาดบกพร่องไม่ดีไม่งาม นำมาซึ่งความทุกข์ความทรมานเจ็บปวด ก็ขอให้ล้าง มือให้สะอาด ล้างใจให้ผ่องใส เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่อไป ประการที่สอง น้ำ เย็นที่นำมาล้างข้างนอก ขอให้ความเย็นของน้ำ พุ่งไปถึงจิตใจ ทั้งผู้ที่ล้างและผู้ที่ถูกล้างด้วย ใจร้อน ใจโกรธ ใจอิจฉาริษยา ใจมืดบอด เมื่อล้างไปแล้วให้ความเย็น ผ่านมือของเรา ไปสัมผัสใจของเรา ให้มีความเย็น เย็นด้วยอำนาจของสติ สมาธิและปัญญา เพราะทุกครั้ง ที่เราได้นำน้ำ เย็นมารดมาล้างมือ กำลังจะบ่งบอกถึงพลังของสติ ที่สงบที่นิ่ง ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย ปีใหม่ของไทย ล้างข้างนอกก็อย่าลืมล้างข้างใน เย็นข้างนอก ก็ขอให้พัฒนาความเย็น ความรักความปรารถนาดี ความเมตตากรุณา พุทธานุภาเวนะขออานุภาพของพระพุทธเจ้า ธัมมานุภาเวนะขออานุภาพของพระธรรม สังฆานุภาเวนะขออานุภาพของพระสงฆ์ อายุขอให้มีอายุยั่งยืนยาวนาน วรรณะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีพลานามัยเข้มแข็งแข็งแรง ทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ